สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาเกาะติดสถานการณ์การเมืองไทยที่กำลังร้อนแรงกันหน่อยนะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งล่าสุดมีการสำรวจความคิดเห็นที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ผลสำรวจนี้เผยให้เห็นว่า ประชาชนในภาคใต้ส่วนใหญ่ยังคงลังเลและยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเลือกใครเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป เรียกว่าเป็นกลุ่มพลังเงียบที่น่าจับตามองมากที่สุดเลยครับ แต่ที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือ ในกลุ่มที่ตัดสินใจแล้ว ชื่อของอดีตนายกรัฐมนตรี คุณอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะ กลับมาเป็นที่นิยมอันดับหนึ่งครับ นี่ถือเป็นสัญญาณที่น่าสนใจว่าฐานเสียงเดิมของคุณอภิสิทธิ์ในภาคใต้ยังคงเหนียวแน่น และผู้คนยังคงให้ความไว้วางใจในตัวท่านอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ และเมื่อมองไปที่คะแนนนิยมของพรรคการเมือง ผลสำรวจก็ชี้ชัดว่าพรรคประชาธิปัตย์ยังคงครองแชมป์ เป็นพรรคที่ได้รับความนิยมสูงสุดในภาคใต้เช่นเคยครับ สะท้อนให้เห็นว่าแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองมากมาย แต่ความเป็นสถาบันของพรรคประชาธิปัตย์ในพื้นที่นี้ยังคงแข็งแกร่งและยากที่จะมีใครมาโค่นล้มได้ง่ายๆ ปรากฏการณ์นี้บอกอะไรเราได้บ้าง อย่างแรกเลยคือสนามเลือกตั้งในภาคใต้ครั้งหน้าจะมีการแข่งขันที่ดุเดือดแน่นอน เพราะคะแนนเสียงของกลุ่มคนที่ยังไม่ตัดสินใจนี่แหละครับที่จะเป็นตัวแปรสำคัญที่สามารถชี้ขาดผลการเลือกตั้งได้เลย ทุกพรรคการเมืองจึงต้องทำงานหนักเพื่อช่วงชิงคะแนนส่วนนี้มาให้ได้ ประเด็นต่อมาคือการกลับมาของคุณอภิสิทธิ์ในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่ได้รับความนิยมสูงในภาคใต้ จะส่งผลต่อกลยุทธ์ของพรรคประชาธิปัตย์อย่างไร พรรคจะชูคุณอภิสิทธิ์เป็นจุดขายหลักเพื่อดึงคะแนนเสียงกลับคืนมาหรือไม่ หรือจะมีแผนอื่นที่น่าสนใจกว่านี้ นี่เป็นสิ่งที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดครับ สุดท้ายนี้ ผลสำรวจเป็นเพียงภาพสะท้อนความคิดเห็นในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น สถานการณ์ทางการเมืองยังเปลี่ยนแปลงได้เสมอครับ แต่ที่แน่ๆคือการเลือกตั้งครั้งต่อไปในภาคใต้จะเต็มไปด้วยสีสันและความตื่นเต้นอย่างแน่นอนครับ เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับผลสำรวจนี้ ใครคือว่าที่นายกรัฐมนตรีในดวงใจของคุณ และคิดว่าพรรคไหนจะคว้าชัยชนะในภาคใต้ ลองคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารการเมืองที่เข้มข้นแบบนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ